แยกล่างหลบได้ ดึงใครมาก็ไม่
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ดึง
ลุงหมีโดน
บ้าที่ยังอยู่ดี
หนูว่าโดน
แล้วเป็นอะไรจะต้องปาแมงมุมใส่กูเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ยเกมนี้ลุงหมีมาโหดว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ขออันไหนได้ปะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สวย ยิ้มแล้ว
เฮ้ยรู้ว่าโทษ
อันไหนด้วยเป็นหนึ่งทีเหล่ท่อหล่อเท่เป็นหนึ่งทีครับผมไปละ ก็ใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับเข้ามากดติดตามเพจ UnCleBearX กันให้ด้วยนะครับ stream ทุกวันเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงนั่นเองนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
เจ็บเจ็บ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง UnCleBearX นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับคุณครับเอ้าไม่ใช่เหรอ
ขนมเตยเดี๋ยวขนมเตย
ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่ลุงหมีไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอ แย่จริงไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ผิดช่องอะ
โทษที
ลุงหมอยพามวยครับ
เอ้ย
ลุงหมวยพาหมีเดี๋ยวผ่ามพับ
หมีเฮ้ยเออไม่พูดต่อดีกว่า
เนี่ยจะแบบโปะเชะไง
ว่า แปลกๆจังเลยวะว่า
ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าตี เอ้ยขอตันให้
แปลกๆนะ
กูเจ็บเจ็บเจ็บ
ถ้าไม่ได้นะลุงนะถ้าไม่ได้นะ
เป็นเฮียเอ้า
เออเออเดาว่า
ขอโทษขอโทษขอโทษนะปะขอโทษนะปะแม่งเอ้ยโดน stun 3ทีเลยไอ้ห่าอย่าไปกลัวทุกอย่างมันมีข้อผิดพลาดเสมอ
มันน่างอนปะ
เตียนโลตัสอันเดียวให้ตายเถอะ มาวะ first blood แรกของเกมนี้ แม็กมาเสียบ
เอาว่
ไม่ได้ทำอะไร
กูเป็นศ
า
เลยครับ
พที่2ครับผม
เทมเหรอเทม
ฮะ
เกมที่มันเป็นแบบ ของทอดเหรอ
เขาอยากเรียกชื่อเธอไว้
เทมปุระ
กลัวจำไม่ได้ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ยเอ้ยล้างหน้าลงไปล่างแล้ว
ทำไมเขาจริงจังจังเลยวะ
น้องเขาจริงจังอ่ะ
แปลว่านายต้องจริงใจแน่ๆเลยสรุปนายมีแฟนยังอ่ะ
ไปละ มีแล้วมีแล้ว
ใช่เหรอทำไมถึงรีบมีแฟนจังอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยโดนกดอ่ะเศร้าอ่ะ
นายก็กดมันสิ นายไม่กดมันเลย โอ้โหนายไม่เซียน
ไม่เป็นนะเราอะรู้จักว่าจับกดอะ
นา ยไม่เซียนเลยอ่ะ
เฮ้ยโดนกำจัดทิ้งหลายตัวแล้วนะ
เก่งจริงเลยนะตัวแค่ไอ้เต้าไปไหน
กลับบ่อไปแล้วโดนขี้ป่าตีตาย
โอ้โหลุงหมี ทิ้งหนูได้ไง
ใครก็มากดติดตามตรงนี้เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามหน้าใหม่ด้วยนะครับผม
สำลีขายหอย
สำรวยขายหมีครับผมผ่ามพาม
ถามพาม
เฮ้ยเฮียโดนเสียบ
พาม
พ่อมึงตายไหนนาเป็ดนี่มาดิไอ้เฮีย
ฮะอะไรนะ
เอากูปะล่ะ
เทมเทมเดี๋ยวมาบนหน่อยนะ
ไม่เอาไม่เปิดอะไรนะ
เดี๋ยวมาบนหน่อยนะครับ
ครับครับ
พูดพอๆได้เปล่าเออไม่ชอบคนพูดแบบห้วนอะ
อ้าวกูแตก
เฮ้ย
โอ้ยมาอันตี้มาอันตี้เออ
ลุงหนูตันไม่ได้
เจ็บจัง โอ้แมงมุมตบแรงเกิน
เออสวนสวนสวยสวย
โคตรเซียนวงเวียนใหญ่ คิดจะฆ่า
เฮ้ยทำไมเทมแจกอะ
อย่ามาฆ่าขึ้นแบร์เอาอะไรวะ พูดอะไรเนี่ย
โดนลักหน้าฆ่า
ทำไมเธอแจกอย่างเงี้ย
โอ้ยเล่นไม่เป็นนี่นะ สามทางไม่ได้จับขนาดนั้น
แล้วใครบอกให้เธอแล้วใครบอกให้คุณไปกลางครับ
ใช่ป่ะมันต้องมิดวอลใช่ป่ะ
ใช่มันต้องมิดวอลเท่านั้น
อะไรวะเนี่ยทีมวิดวอลเฉย
เรามันเทพมิดวอลอยู่แล้ว
มาวะโคตรเซียน
ทำไมอะก็ผมสามทางอะครับ
บนขึ้นไปลักหน้าขึ้นไปแยกล่าง
แยกล่างมันยากแยกว่ะ
เฮ้ยลุงหมีเอาป่ะลุงหมีเอาป่ะ ลุงหมีเอาป่ะ
สภาพจะโดนคีป่าตีตาย
รักแรกมันแยกยากรักมากมันอยากแยก
ใช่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 อะไรวะนะ
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นอะ
รักเธอเป็นคนแรกถ้าแยกมันคงยากเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะโคตรเซียนวงเวียนใหญ่อะไรกันครับเนี่ย
เอาว่ะ เอาว่ะปิด stream ครับใคร stream อยู่ปิด
<chuckles>
stream นะครับ
ติดเหลืองอะสตรีมอยู่อะ ไอ้เต้าไอ้เต้าเอาดิไอ้เต้า ไปไหนอะนะ
มันไม่เสียบเหรอวะ มันไม่เสียบเหรอวะเออนั่นแหละ
มันไม่เสียบหรอกเฮ้ยมันเสียบเลยแล้วมันเสียบเลยแล้ว
โอ้ยออกขวด อย่างชอบ
โอ๊ยเจ็บจังโอ๊ยโอ๊ย <chuckles> ลุงถ้าไม่ได้นะ
อ้าววิ่งไปโดนเราอะ
ถ้าตัวนี้ไม่ได้อีกนะ
เอาเฮียนี่ก็ได้วะไอสัตว์มานี่ดิ
จะบ้าตาย
มานี่ดิ
เฮ้ยมันหวนกลับมาสวนแล้วฮัลโหล
เสียบดิเสียบดิเออมันต้องงั้น
ลุงหมี ตาย อาขึ้นแบร์ตาย
เออ
เออ <chuckles>
ไม่มีใครเห็นหรอกเมื่อกี้เนี่ย
รับไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไอ้เต้า
เออแม็กมัดเสียบ3 บาท
ตาย
ตายห่าโง่ๆเลยแม็กมัด
<chuckles> เอ้าแล้วป้อมไม่ยิงเฮ้ย
เอ้า ทันเดอร์ติดได้ป่ะได้2แล้วเนี่ย ทันเดอร์จากไหนวะ
งอนแหละ ทันเดอร์เฉย
บน
ไม่ใช่
จะปล่อยสองตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูลงไปหาพี่ปังแล้วแหละ น้องหมีเอามัน
โดดหลบก่อนหนึ่งทีครับผมใส่มัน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 
ฆ่ามันฆ่ามันเทมฆ่ามัน ฆ่ามันเร็วเร็วเอาไปไหนอะ
อ้าวไปไหนกันไปไหนกันหมดอะเดี๋ยวก่อน
เออเทมเทมเทม
ล่าส
ยิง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 
ุดโดนเทฮัลโหล
อะไรวะเนี่ย
อ้าว ฮัลโหลล่าสุดโดนเทอยู่ในป้อมครับผมฮัลโหล
<chuckles>
อะไรครับเนี่ย
ฮะ
สรุป
เราเทมแบบวิ่งอย่างเดียวเลย
เราจะได้ฆ่ามันป่ะ นี่กูเล่น normal เดี๋ยวแล้ว
โอ้
เนี่ยเราไม่เราอะเราทิ้งเพื่อนไปไหนเราอะ
อะไรกันครับเนี่ย อะไรหนูไม่ได้ทิ้งมาแล้วหนูหมดขอขวดหน่อยครับมีปะ
มีอยู่ก้นขวดเนี่ยเอาไหม
เอา
แจกไม่พักเลยว่ะกูแจก4ตัวได้เลยสัสเลย
โคตรจดเลยแม่งโคตรรวยเลยไป
เอานี่เอานี่นะเอานี่นะ
เอาแม็กมัดเอาแม็กมัด
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
เอาแม็กมัดมึงเสียบอะไรมึงเนี่ย
เอ้ยมันตัน มันตันว่าว ลุงหมีฆ่ามันลุงหมีฆ่ามัน มีขวดปะมีขวดปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีใครมีขวดเลย
เอานี่ได้แล้วยิงได้ยิงเออยิงแล้วก็โดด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 เออยิงต่อแล้วก็กระโดดต่อ
เธอตันไม่ได้อะ
ยิงต่อแล้วโดดต่อโดดต่อโดดต่อ
พี่ปังหนูไปไหนเนี่ย
นั่นแหละสวย
พี่ปังยืนบ่อยอีกแล้วนะ เอาวาไปนี่ว่ะ
เล็งกลางอยู่
ในของผมอันนี้ไม่ได้
<chuckles> อ๋อนี่คือยืนเฉยๆคือเล็งเหรอ
เล็งอยู่เล็งอยู่
<chuckles>
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
เจอเขาทาเคชิ
แมงมุมลายตัวไหนฉันเห็นมันสมสารเหลือทน
หายไม่พักเลยว่ะ
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
ต้องออกอะไรก่อนอะ ถุงมือไฟฟ้าหรือว่ากับดัก
ออก ถ้าจะเอาเล่นง่ายๆออกวินวอล์กก่อนก็ได้ครับแต่ถ้าจะเอา
ไฟแบน
safe จากอารักหน้าออกโนตนก่อนเลยชิ้นแรก แต่จริงๆออกวินวอล์กมาเล่นก็ดี
ตอนนี้เขานั่งเกาหัวแล้วลุงมาคืนเลยนะ <chuckles>
บ้าเขาต้องมีพื้นฐานดีชื่อ item อ่ะ เขาแค่ไม่รู้ว่าจะออกอะไรเฉยๆ
คุณแม่บอกมาดีๆสิคะ
ขอโทษครับ เอ้ย
แต่คุณแม่พูดขอโทษครับซวย
มากลางแล้วฮะมากลางแล้ว
ข้ามาตีอีดอกกระหล่ำเนี่ย
เออดอกกระหล่ำเฉยเอ้ยโอ้โหตันคู่เลย
โอ้ย
ลุง ยิงมันดิไปไหนอะ
โอ้ย มาว่ะโอ้ยเหี้ยสตันกูอีกแล้วอีดอกนี่
เอ้ยหนูตาย
โอ้กูโดนลักหน้าอีกแล้ว
เลดโลตัสแม่นขนาดนี้ แล้วทำไมตอนเกม2ทีมปาไม่โดน
ก็มาดิครับ
เออเอามาดีครับพี่ปังพี่ปังฆ่ามันพี่ปังฆ่ามัน ไปไหนอะ ไปไหน
โอ้ยลักหน้าอยู่
โอ้ยโหนหวยแท้เนาะ
หัวจะปวด
เหลือจะเชื่อให้ตายเถอะ เทเลทับบี้ทั้งทีมเลยกูเนี่ย
น่ารักออกตุ๊กปิ๊กอะ
ไอ้นินจา ก็เหมือนจะตั้งใจเล่นแต่ดาวกระจายไม่โดน
เอ้ยเอ้ยเต้า
เพราะแล้วทีมกูเฮียอะไรเนี่ยออินกันแล้วเนี่ย
เข้ามานี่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 เออนี่มันไงอะคุณอะ ลุงหมี หนู อุ้ย
กูตายตายตายตอนแรงจังอะ
ไปละ
ขอโทษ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 ผิดไปแล้ว
อ้าว เหมือนพาเพื่อนมาตายอะ
เวลจะน้อยกว่าซับแล้วอะ
ไม่เป็นไรเกมนี้ผมแบกเอง
เฮ้ย เอาอ่ะ
โซลิเวต
ผมจะเป็น carry อารมณ์ดีวันนี้ ผมโยนเกมไปแล้ว
ใช่เปล่าโยนเกม
นั่นแหละ
เล่นกับ
เลยเหรอ
เล่นกับผมอาจจะไม่อารมณ์ดีก็ได้นะ
ไม่เป็นไรผมเล่นไม่ซีเรียส
แจกไม่
เฮ้ย
อยู่แล้ว
พักเลยเนี่ย
เอาว่ะ
ผมเล่นไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
0-5 เลย
เอาว่ะ
ผมเล่นไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมเล่นไม่ซีเรียสอยู่แล้วจริงๆจริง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 เอากูสา
จะขยี้ให้หนักเลยลุงหมี
ห์เดินหนีมึ ง มาดิสัตว์
KFC กินไก่ไปเลยครับ
เก่งเหรอเก่งเหรอมึงคิดว่าเก่งเหรออาบดอนอ่ะฮะ
เออ ตามชื่อเลยครับผม
เมื่อกี้มึงไล่กูเหรอสัตว์ timing กูแล้วออกมา หืมสักทีสักว่ามึงอ่ะ
แตกไหมวะ โหนิดเดียวเองอะ เฮ้ยทีเดียว โอ้โห ดีนายป้อมใส่หน้าเลย
พี่ปังพี่ปังไปไหน
เฮ้ย เหลือจะเชื่อ
เอ้ย พี่ปังรู้ได้ไง <chuckles>
ให้ตายเถอะ
เฮ้ย
ก็มาดีครับ
แมงมุมอะไรตัวนั้น
ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
แมงมุมกัดพี่ปังเมื่อกี้เนี่ย
หันหลังมา
เฮ้ยนี่
สองตาลูกวาว
อะไรกันครับเนี่ย
อายุเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
ตายตายตาย
เต่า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 มันมีสามขา
ไม่นะไม่นะ
โอ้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  โอ้ คางเหี้ยอะไรกูน่ะ
โอ้ยรู้แล้วอะ
เฮ้ยใจเย็นจังวะค้างอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ควรคางเหี้ยอะไรวะน่ะ
เอาซับมันได้ไหม
เกมนี้ขออิมโมโทษละกันนะ
หืมขิงยังเลย
ตายอิ่ม
<chuckles>
นิ่งกิ๊บ
ไปไม่เป็นเลย
นิ่งกิ๊บเลย
อ้าวไม่ได้โหลด RV ไว้เหรอวะ
ดูจากทรงแล้วไม่น่าได้อิมนะเกมเนี่ย
เฮ้ยพูดแล้วมันต้องอิมดี
มันคอนก่อนนะเด้ประเด็นนะ
<chuckles>
ก็ไม่ได้จะขิงสักเท่าไหร่ดูจากทรงแล้วคอนแน่นอนนะ
เก่งเกินอะ ทำไมเก่งอย่างเงี้ยคะ
โอ้โหสกอร์ 15 kill นี่กูฆ่าไปแล้ว10ยอด
ฝั่งนู้น11คิวแจกไปแล้ว5
<chuckles>
มาว่ะโบบะอยู่จะได้
เตยคิดไม่ทันนะเตยนั่งเงียบแล้วอะ <chuckles> เฮ้ยนอน ลูกหมีฆ่ามัน เอาอีนี่ก่อนเลยน่ะแม่งแสบ
โอ้ยยา
พี่ปังพี่ปังพี่ปังฆ่ามัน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 ยิงมันยิงมัน เออนี่เป็นไงรัดไปดี <chuckles>
เอ้ยโอ้โหดอนไล่ตบ
ใจเย็นใจเย็น
<chuckles>
โอ้ได้ที่รัดเลยอะ
โอ้ดอนไล่ตบอ่ะดูดิ ดอนเกเรว่ะ เอาเบ็ดเมลแม่งเดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่โอ้โหถ้าวิ่งมาถึงตรงนี้นะ
เก็บชิปเอง
ออกแยกล่างหลบได้
มันมาอีกแล้ว
ดึงใครมาก็ไม่ดึง
เฮ้ย ลุงหมีโดน
บ้าพี่ยังอยู่ดี
หนูอะโดน
แล้วเป็นเหี้ยอะไรจะต้องปาแมงมุมใส่กูเนี่ย
ไม่ใช่พี่ เฮ้ยเกมนี้ลุงหมีมาโหดว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ขออันไหนได้ปะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สวย อิ่มแล้ว
เฮ้ยหนูว่าทำไม
อันไหนด้วยเป็นหนึ่งทีเหล่ท่อหล่อเท่เป็นหนึ่งทีครับผมไปละ
เก่ง
มีประโยชน์
FC
เกิน
แค่นี้แหละ
สำรวยขายหมอย
มีประโยชน์แค่นี้แหละ
ลงมอยขายหมีว่ะ
เอ้ยโทษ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 
ตำรวจขายไหวเฉย
ขายหมีว่ะ FC คนขายหมีครับ
เดี๋ยว ขายหมอยก็ดีอยู่แล้วขายหมีอีกเหรอ
ยิงว่าเขาไป
จะขายหอยหรือขายมอยหรือขายหมี
ขายแม่งสองอย่างเลยแล้วกัน
เอ้ยขายหมดเลยอะไรที่ได้เงินขายไปเถอะ
ช่วงนี้โควิด อะไรขายได้ขายไปก่อน
อะไรได้ตังค์ก็ขายไปเถอะเนี่ย
อ๋อจัดไปเลยครับ
<chuckles>
อะไรครับเนี่ย
ก็แบบว่าคนจริงยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย
อ้าว Uncle Bear ไม่อยู่
โอ้โหยังจะโดน ulti มึงอีกนะ
เอ้ยยิงตายแล้วเนี่ยตลกวะเนี่ย
มาดิเล่นด้วย
เฮ้ยพี่
โอ้ดึงดอนมาอีกแล้ว
เขาไม่คิดสรรหาจะดึงตัวอื่นบ้างเหรอวะ
เอามันเอามัน
โอ้โห
เอ้ยอะไรวะนะเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมตอนนี้พี่ปังโหดวะเล่นเองไหมเนี่ย หนูชักสงสัย
ดีนายป้อมหัวจะดีนายป้อมหัว
เฮ้ยตัวไหนยิงตัวนี้เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยแม็กมัดจะเสียบ
ลุง
อ้าวแม็กมัดไม่มีนี่หว่า
จะตายวะ
โอ้ยโดนสตันไหมนะ
ตายปะเนี่ยเอ้ย
ขอเลือดหน่อยฮะแบ็กสมิธ
เดี๋ยวแบ็กมิดฮิวไม่ได้ฮัลโหล
เหาะฮะ เดี๋ยวนะ
ฮิวไม่ได้เหรอ มันมี skill ฮิวได้ไหมเหรอ
เดี๋ยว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 
นินจาสามสีเลยละกัน
ข ออีกรอบหนึ่งได้ปะ
<laughs>
มาเตอร์ฮิวให้พี่หน่อยดิเพิ่มเลือดให้พี่ที พี่ไม่ไหวแล้วพี่จะตายแล้วอะ
พี่ปัง
ฮิวไม่ได้เหรอ
อ้าว
เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิลูเนีย มานาให้เอามานาเปล่า
โอ้ยขำ
เฮ้ยฮิวได้ไม่ใช่เหรอวะ เอามันบวกความเร็วใช่ไหม
พี่
skill ไอ้ตัวสะท้อน
ใช่ บอกความเร็วกับ damage
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
จำผิดจำผิด อ้าวไปแล้วเหรอ
มาดิสัตว์จบเกมแล้วกูยังเล่นอยู่นะ
เปล่าปิดคลิปเฉย
อ๋อ ไม่ได้เล่นนานไงเจ็บลืมขอโทษที
ๆรั่วเลยอะ <chuckles> แม็กซ์มิดฮิวอะไร
อย่างวะ